ยอดวิวพุ่งนาตาชา น่ารักสุดปัง ฟลุค and ลี จัดเค้กฉลองครบ 6 เดือน แป๊บๆหนูน้อยยิ้มหวานขวัญใจทุกคน น้องนาตาชาอายุครบ 6 เดือนแล้วค่ะ งานนี้พ่อกับแม่ฟลุคเกริกพลและลีนาตาลี จัดเค้กฉลองเล็กๆ ภายในครอบครัว พร้อมข้อความว่า Six months halfway around the sun โดยเก็บบรรยากาศความน่ารัก One Day with Natasha มาให้ชมกันทาง YouTube ฟลุคลี ตามติดวันพิเศษของหนูน้อยว่าทำอะไรกันบ้าง พูดเลยว่าน่าเอ็นดูสุดๆค่ะ ความน่ารักทะลุออกมานอกจอ ดูไปก็อดที่จะยิ้มตามไม่ได้ ส่วนพ่อฟลุคกับแม่ลี ตอนนี้แทบจะกลายเป็นช่างภาพไปแล้วนะคะ สลับกันถ่ายภาพถ่ายคลิปมาฝากแฟนๆของน้องยิ้มหวาน ให้ได้ชมกันในทุกๆโมเมนต์เลยค่ะ แจกความสดใสให้ชื่นใจกันทั่วหน้า และไม่ว่าจะโพสต์คลิปน้องนาตาชาเมื่อไหร่ ยอดวิวเนี่ยพุ่งปรี๊ดสุดปังทันที กลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแล้วทั้งเมืองเลยล่ะค่ะ